แสนคมมา ธนู เนตรเหนียวโน้ม ดูแม่ ทั้งคมมา ทั้งหวาน ทำไมเป็นของหวาน อาหารทิพย์ พี่นี้ จะหยิบ
ไว้
มาทาน
เฮ้ยนั่นหน้าอกเขานั่นไม่ใช่เม็ดขนุน
รู้แล้ว เป็นไปได้ไงเนี่ย
เออสวย
ยังหลงเหลืออยู่ในเมืองนี้อีกเหรอ
นี่หรือคุณ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยขอโทษ ขอโทษนะ
ยาวมากนะคะ
มือกูไม่ใช่ตีนไก่
เขินอ่ะ
โอ้โหเห็นผู้หญิงสาวก็กัดมือกูเลย เก๋มึงทำหน้าแก่ซะบ้าง
ทำไม
มันจะได้ไม่เอามือกูไปกัด
อุ้ยจะแก่หรือสาวเขาก็ไม่สะทกสะท้านหรอกรุ่นนี้
โอ้มันไม่เป็น
เดี๋ยวนะพูดจาทรงเดช
เออ
อายเขาเนี่ยเป็นมนุษย์แล้ว
อ้าวมึงขยับไว้ทำเหี้ยอะไร
นี่หรือคุณทัพ นรธา มาอบประมาณเป็นมด เราไม่ใช่น้ำตาลสด เราไม่ใช่ หยด น้ำหวาน เรานี้เรื่อง คือน้ำกรด หากแม่ทัพมด ต้องการ
แม่ของเอ๋ยของหวาน
ไอ้นี่เป็นหลายแบบเนาะ
โปรดมาเป็นอาหาร ของมด ถึงไม่อร่อย ย้อยหยด จะยอมเป็นนักโทษ ประหาร หากได้ริม ชิมน้ำกรดนา ไปสักหยดแล้วหนอ คงจะหวานติดคอ ไปนานนี้
พรุ่งนี้มึงแต่งตัวเดินแจกติ้วเลยนะ
ขอถวายบังคมพระเจ้าค่ะองค์พระมิ่งเมือง